สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้แอดมินก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ สูตรคัดพิเศษนะคะ มาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ โค้งสุดท้ายจ้า ก่อนอื่นแอดมินก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์และติดตามให้เนาะ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจ้า ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดจ้า เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำนะคะ ผิดพลาดประการใดแอดมินก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะว่าแอดมินเจาะได้ตัวไหนเนาะวันนี้เนาะ โค้งสุดท้ายนะคะแอดมินเจาะได้ สี่แปด นะคะ สี่แปด วิ่งรูด สี่แปด จ้า อู้ นะคะ ส่วนเลขตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะแอดมินเจาะให้นะคะ สี่หก นะคะ สี่เก้า นะคะ อุ้ยแอดมินลืมใส่เลขกำลังวันให้นะคะ เลขกำลังวันนะคะ ศูนย์ นะคะ สอง นะคะ สี่ นะคะ เจ็ด และ แปด นะคะ เนาะ ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะ เมื่อกี้นี่ภาพไม่ชัดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า เนาะ สี่สอง ด้วยนะคะ แอดมินลืมค่ะ สี่สอง ด้วยเนาะ ส่วน แปด นะคะ มี แปด สาม แล้วแต่เพื่อนๆชื่นชอบนะคะ แปด สี่ สามารถใช้เลขกำลังวันจับคู่กับเลขเด่นเลขวิ่งได้นะคะ แปด หก แปด เจ็ด ค่ะ เนาะ ส่วนตัวที่แอดมินชื่นชอบนะคะ แอดมินชอบ สี่ เก้า แปด สี่ จ้า และ แปด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะ ไม่ว่ากันเนาะ ค่ะ ก่อนจากกันแอดมินก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะคะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันทุกทุกคนจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ